ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง สตาร์ด้า Channel วี สอง อีกช่องหนึ่งก็คือ สตาร์ด้า Channel กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้พอเที่ยงได้โทรไปคุยกับแม่พักครับผม โทรไปหาแม่พักปรากฏว่าแม่พักบอกว่าเลขยังเหลืออีกอยู่สองชุดยังกักไว้อยู่ พอดีพอเที่ยงโทรไปพอดีแม่พักเลยว่าจะบอกจะปล่อยมื้อนี้ละว่าสั่น ซึ่งหนึ่งในหัน สิมีเลขอีกตัวหนึ่งที่เป็นคล้ายๆว่าผีแม่หรือว่าเป็นเสียงปูนี่แหละมากระซิบใส่หูแม่พักแม่พักว่าเนาะ เลขตัวนี้สำคัญครับผมตัวเด็ดเลยล่ะเพิ่นว่าเน้นให้พร้อม เอาครับผมเนาะ จังไดก็ลองไปฟังเบิ่งด้วยหูของท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านเองเดี๋ยวพอเที่ยงจากโทรไปหาแม่พักหลักให้พี่ให้น้องได้ยินจากหูของท่านเองเนาะว่าเลขตัวใดที่แม่พักยังกักไว้เลขตัวใดที่ เป็นผีแม่หรือว่าปูมากระซิบใส่หูไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยครับผม
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีครับแม่พักสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อเทือง
อันผมอยากถามความฝันนะที่ปล่อยออกปล่อยตำรามาแล้วนี่มันเป็นจังไดฝันดีบ่แม่พัก
อัน กะกะฝันดีแน่อยู่จ้ะ
โอ้อยากได้ความฝันไป บอก เอฟ ซี นี่ครับ เป็นจังไดของเฮาเป็นจะได้เงินได้ค้ำบ่มื้อแลง
สิว่าไรอยู่บ่ค่ะสิว่าไรคือเก่าอยู่ว่าคันฝันเห็นนี่แม่ซ้ำนี่ก็สิได้อยู่หรอกจ้ะ
โอ้ ฝันเห็น
คันฝันเห็นแม่เอาหยังมาให้มันสิได้อยู่หรอกค่ะพ่อเทือง
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ฝันมาจังไหนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่แม่พัก
โอ้อันแม่พักฝันเห็นแต่แม่จังซี่นะฝันว่าแม่เพิ่นเอาอีหยังมาให้แม่พักก็จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเอาสิ่งเอาของมาให้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมันได้มาให้แม่พักจังซี่นะจ้ะ
อืม บ่ได้
มันก็ฝันก็ฝันเกี่ยวเพิ่นนิดหน่อยหนึ่งซ้ำนี่แหละค่ะพ่อเทืองเลย
ครับผมแล้วตัวเลขตัวเลขเฮาบ่ได้เพิ่มเติมแม่นบ่
เพิ่มเติมแม่ยังกากไว้อยู่สองตัวอยู่เดียวนี่
ว้ายปล่อยมาซะแม่สั่น
เออจะมาแม่สิปล่อยให้มื้อนี้ละจ้ะแม่แบบว่าแม่สิเอาไว้แซ่ว่าอันเอาไว้เบิ่งตอนสุดท้ายส่วนแต้มใส่ตำหน้าตำใส่ใส่กันมันสิมันสิ้แม่นตัวเดียวบ่นะ
โอ ย โชคดีตัวนี้พอเที่ยงโทรมานี่สั่นโอ้โชคดีโชคดีแห้งสั่น
อันแต่ว่าแม่ก็บอกแต่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาแม่บอกว่าทุกคนน่ะล่ะว่า
ครับผม
ค่ะ อันยังยังอยู่แปดเก้าแล้วค่ะแม่แม่จงไว้ตัวหนึงกับสามหนึ่งสามหนึ่งซื้อล่างอย่างเดียวเด้อค่ะบ่ต้องซื้อบน
แปดเก้าบ่แม่พัก
เออแปดเก้าหันกะกลับแน่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอันบักสามหนึ่งนี่จังไงก็บ่ให้กลับให้ล่างอย่างเดียวนะค่ะพ่อเถือง
แปดเก้ากับสามหนึ่ง
ค่ะมีแต่คนโทรมาฉะนั้นรับอยู่เบิดมือว่าคำตูดๆมาอีกแล้ว
ตูดตูด วันที่เองโทษดูสามหนึ่งนี่
สามสามหนึ่งนี่ล่ะค่ะพ่อเถืองอันพามันหลุดปวกนั่นเอาสามหนึ่งเป็นข้าง ล่างเลยค่ะบ่ต้องกลับเลยค่ะ
บ่ต้องกลับแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะแปดเก้าหันเอาเอากลับแน่นิดนึงแต่ว่า ยิ่งไปแปดเก้าแล้วสมมติว่ามันหลุดที่สุดแม่ภาคให้หั่นนะ
ครับผม
เออมันมันมีที่มาที่ไปแม่ภาคก็บ่อยากเว้าหั่นนะบักสามหนึ่งนี่
อ๋อบ่บ่บ่ได้แม่นบ่แม่
อันแม่แม่บ่อยากเว้าปานใดหั่นจ้ะแต่ว่าแม่เว้าไปส่องเว้าแอมน่ะล่ะว่าแต่ว่าแม่ก็เป็นคือจังแม่เคยเป็นน่ะนะคือแม่เว้าให้พ่อเทืองฟังนั่นน่ะจ้ะ
<laughs> จังไดเนาะบ่เที่ยงคือบ่ได้เคยได้ยินจักเทื่อ
โอ้ยคันยามแม่ไปหันไปนี่มีหยังเว้าใส่หูหั่นติ
โอ้มีสิ่ง
เอ
มีสิ่งลี้ลับหรือว่าเป็น
อเพิ่นเฮาก็บ่อยากเว้าออกอากาศปานใดหยังสินะ
อ๋อสิมีเป็นเป็นสิ่งลี้ลับสิ่งหรือว่าเป็นเป็นเจ้าที่เจ้าทางจังซี่บ่ครับผม
แม่นค่ะเป็นเจ้าที่เจ้าทางคือจังหลวงปู่หลวงหยังเฮาจังซี่ล่ะค่ะหรืออีแม่บ่จังว่าหนูว่า
อื ม เพิ่นเพิ่นเว้าใส่หูเลยบ่ครับ
เออเพิ่นบอกว่าสามหนึ่งข้างล่างนะค่ะเพิ่นว่า
อืมครับผม
แต่ว่าอันถ้ากูเทื่อกูที่แม่ฝากก็ได้เงินนะคันแม่นเพิ่นว่าแนวนี่คันคันได้ยินเสียงเพิ่นว่าจังซี่หั้นนะค่ะได้ยินแบบคาดไปค่ะสามหนึ่งข้างล่างเด้ออยากได้สิเอาเพิ่นว่านะได้ยินแต่ซ้ำนี่ล่ะแต่แม่นอีแม่แต่แม่นหลวงตาบอกอยู่ไงเพิ่นว่าอันเดี๋ยวนี้แม่ฝากบ่ได้ไหว้พระอันหกโมงแลงบ่ได้เข้าตรงเปตรงเปมันมันก็บ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เฮาเห็นโตจังซี่นะค่ะ
ครับผม เพิ่นว่า ครับผม
จ้ะแต่ว่ามีแนวบอกแม่พักอยู่ดอกแม่พักบ่อยากเว้าหั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวมายามมาสู่หนังสิเว้าสู่ฟังดอกบัดห่าก็จังจำเอาเอาคือจังแม่พักเว้านะ
โอเค ครับ
ค่ะ
มีเท่านี้แม่นบ่แม่ภาคเหลือเหลือสองตัวสุดท้ายนี่แม่นบ่
เลขอันตำไทยตำรัฐบาลไทยได้เด้อค่ะว่าแม่นลาวได้นี่
เอาบ่แม่นบ่แม่นลาวบ่
บ่รัฐบาลไทยคักๆกันนี่แม่ภาคว่าหั่น
โอ้ ตำไทยตำไทย
ค่ะอันตำลาวนี่อยู่เหมือนเดิมค่ะบ่เที่ยงถ้าบ่ถิ่มที่คู่นี่แม่ภาคคาดว่าจะได้เงิน
สี่แม่แม่ก็ยังมั่นใจว่าเป็นสี่คู่คือเก่า
ค่ะแม่ภาคก็แบบว่าคันคำนวณเลขอะมันมันสิบ่อยากคันเอาตัวใดก็คือตัวนั้นโลดนะค่ะแม่ภาคก็สิดึงขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
อืมครับผม
อันเน้นสี่คู่นี่ล่ะค่ะเพราะเทื่องเลยให้ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นเน้นสี่คู่เด้อค่ะ
ครับผม
แต่ว่าตัวกันสองสามกับแปดหก กับหกสี่นี่ก็เอาแต่โคกเล็กนิดนึงเด้อค่ะ
หก ครับ
แต่ว่ามื้อนี้แม่พักบ่ได้ให้เต็มร้อยค่ะให้ห้าสิบห้าสิบจ้ะถ้ามันหลุดวันจันทร์ก็คือวันพุธวันศุกร์เข้าคือเก่านะจ้ะเพราะว่าวันจันทร์นี่ทางเด็กของแม่พักมันลอยหั่นนะค่ะเอาพ่อเทือง
ก็ อื ม ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ภาค
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะพ่อเทืองหวัดดีเสียทั้งบ้านเนี่ยสุขๆมันๆปังๆเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชม ที่แรกพอเที่ยงโทรไปพอเที่ยงคิดว่าจะเอาความฝันของตำลาวมาฝากพี่ตอนน้องเนาะว่าแม่พักฝันเกี่ยวกับตัวใดสิหนักแน่นตัวใดระหว่างสี่ชุดนี่หรือว่า โคกที่ว่าเป็นโคกกันสามโคกนี่เนาะครับผมเนาะแต่ว่าปรากฏว่าแม่พักเพิ่นบอกมานั่นมันเป็นของตำไทยเนาะครับผมเนาะถ้าตำลาวนี่เพิ่นยังมั่นใจคือเก่าเพราะว่าจะเป็นโคกใหญ่เก้าศูนย์ห้าศูนย์ โคกน้อยเก้าแปดเจ็ดแปดเพิ่นก็ยังว่ามักคือเก่ามั่นใจคือเก่าแต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่า ตามจริงมื้อนี้มันจะอาจเป็นวันกำลังอ่อนของตำลาวเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบเด้อท่านใดที่ ลงทุนไปกะให้ย่างย่างไว้น้ำแน่เนาะครับผมเนาะเพราะว่าแม่พักบอกเลยว่า มันห้าสิบ ห้าสิบถ้ามันมาอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีครับผมแต่ว่าถ้ามันหลุดไป ก็คือ ข้างหน้านี่มันใจแน่นอนแม่พักว่าเนาะเอาครับผมไปแล้วก็กลับมานำขึ้นบนก็ลงล่างเด้อครับนี่ เก้าศูนย์ห้าศูนย์หรือว่าศูนย์เก้าศูนย์ห้า เก้าแปดเจ็ดแปดหรือว่าแปดเก้าแปดเจ็ดแล้วก็โต๊ะกันมันนี่ครับ โต๊ะกันนี่จะเป็นโคกลางเด้อครับสอง สาม แปด หก หก สี่นี่ก็ชุดเต็มของมันครับผมนี่ชุดเต็ม เอาเนาะครับผมเนาะนี่คือเป็นตำลาวพี่ตำไทยแม่แม่พักก็บอกมาว่าฝัน คล้ายๆเป็นปูมาบอกครับว่า กระซิบใส่หูอย่าลืมเด้อสามหนึ่ง สามหนึ่งเน้นล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า แปดเก้าเก้าแปดนี่ เพิ่นว่ามันจะเหลือเลขอยู่สองชุดนี่ล่ะแต่เพิ่นกักไว้ กักไว้ว่ามันถามว่าเบิ่งเลขชนเลขหยังกันจังซี่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชม เป็นคลิปแรกที่พ่อเที่ยงได้ตัวเลขมาจากแม่พักเนาะเลขสามตัวจะมีแค่สองชุดห้าเก้าสาม ห้าแปดสาม แม่พักถึงว่าเน้นให้บนนี่ให้เก้าสามกับแปดสามครับผมตัวรองก็คือแปดสอง แปดศูนย์นี่เป็นเลขความฝันฝันเห็นเห็นเกี่ยวกับแม่แม่พักนั่นแหละครับผม แต่ว่าเน้นเพิ่นให้เน้นล่างนี่ก็คือ เก้าสองตัวเดียวเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นซัมว่าเน้นล่างสองชุดเนาะครับผมเนาะสามหนึ่งกับเก้าสองบนนี่เพิ่มมาอีกก็คือแปดเก้าเก้าแปดก็บ่หลายตัวหรอกครับท่านผู้ชมเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมวันที่หนึ่งตุลาคมนี่ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานถือสามตัวตรงๆเนาะได้จับเงินแสนกันสุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภค้ำจุนหนุนดวงอย่างสิเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเคยมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นบูชาไปจากพ่อเทืองแล้วเพิ่นโทรกลับมาบอกพ่อเทืองว่าโอ้แต่ก่อนเมืองแต่เขาเจ้าขายของว่าสัพพ่อเทืองเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้คนแต่เข้ามาวุ่นวันวุ่นวันเนาะเอากะท่านใดอยากเอาไปซอยขาดซอยขายคือ เอฟ ซี ท่านนั้นกะไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา